สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Juree คนตรังค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นมะนาวด่างกันค่ะ ชำแบบควบแน่นค่ะ ตอนนี้มียอดใหม่แล้ว ควบแน่นหมดเลยค่ะ ที่เป็นกิ่ง เดี๋ยวให้ดูรากค่ะ มันดูไม่ค่อยชัดนะคะ 3 เดือนแล้วค่ะ ลงดินได้ตั้งแต่ 2 เดือน แต่ว่าไม่ว่างได้ปลูกค่ะ นี่ค่ะราก ชำด้วยใบก็ได้ค่ะ มียอดใหม่แล้วค่ะ ชำได้ใบ ชำธรรมดาค่ะ ไม่ต้องควบแน่น ก็มียอดค่ะ เดี๋ยวให้ดูรากนะคะ ชำธรรมดาจะช้ากว่าควบแน่นค่ะ รากยาวเลยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรากค่ะ นี่ค่ะ รากของเขา รากยาวค่ะ แยกกระถางได้แล้ว แต่ไม่ได้แยกค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง นี่ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ